ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับ DanEvilSnow นะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Smite นะฮะ เป็นเกมสงครามเทพเจ้าด้วยกันเองนะฮะ มันก็ไม่เชิงเทพเจ้าทั้งหมดหรอก มันก็จะมีพวกเทพเจ้าและวีรบุรุษ นะรวมกันอยู่ อันนี้ไปดูอะไรบางอย่างนิดหน่อยนะ ตัวที่ผมเล่นได้ก็มีอยู่แค่เนี้ย9ตัว ตอนนี้เป็นเทพใหม่สุดที่เห็นว่าเพิ่งเข้านะ โอชิริสนะ อัญเชิญบูชายัญ3ตัว เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยจะเห็นอย่างนี้ผมมีลานะกรรมโทษ ก็ได้ข่าวลาแม่งแจกฟรีนี่หว่ากรรม มันก็ไม่เชิงว่าแบบเทพเจ้าทั้งหมดนะ มันก็จะมีอย่างวีรบุรุษอย่างเฮอร์คิวลิสบ้างเงี้ย กวนอูอยู่ เนี่ยว่ากวนอู อันนี้อ๋อคงนะ มังกี้คิง อันนี้ซุงฟู ซีซุส โอแคน มันจะเป็นเทพเจ้าหลายๆหลายๆอย่างเลยอย่างอันนี้ เป็นเทพของ อะไรวะ โรมัน โรมัน อาเทมิสก็จะเป็นของกรีก อันนี้ก็กรีกนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ของมายัน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยสุดแล้ว เนี่ย อันนี้จะเป็นเทพของมายัน ก็จะมีของจีน ของพวกนอร์ท ฮินดู บาบาบา ที่ มีเทพเจ้าอะไรก็อันนั้นแหละ อียิปต์อีก ใช่ใช่ อียิปต์สำคัญมาก ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เราจะไปเล่นกันนะฮะ เละ อ้าว ทำไมมันล็อกหมดเลยวะ ตาม มันล็อกหมดแล้วอะ อะไรเนี่ย no ก็น่าไปขออุ๊บเลย arena quest เราก็ต้องพยายามหาเล่นนะ มันหมดเกมเล่นแล้ว ผมคิดว่านี้น่าจะเป็นไปสู้กับบอทนะ เพราะว่าผมเล่น normal ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร น่าจะเป็นเพราะผมดูดบ่อยแล้วมั้ง มาเลยไม่ให้ผมเล่น เอาเถอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เล่น arena ดีสุดแล้ว เล่นง่าย โอเค เราจะเป็นอะไร เราต้องเป็นสิ่งที่เราต้องการ นี่ ก็เป็นเทพของฮินดูฮันเบต ไม่รู้มันอ่านยังไงอ่ะ มันอ่านยากมาก เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นสายรอบฆ่า assassin มันก็ไม่ใช่ ไอ้เกมนี้มันก็ไม่เชิงรอบฆ่าหรอก มันก็ไม่หรอก ถ้าเรามันจะเหมือนกับเอาง่ายๆคือเราเล่น League of Legends สายมันจะแบ่งมาตามเนี้ย พวกไอ ถ้าเอาภาษาไทยกันนะค่าอันนี้ damage อันนี้ แท้ง อันนี้สายเวท อันนี้ AD ประมาณเนี้ย โอเคผมคิดว่าผมเข้าใจถูกแล้วเรากำลังไปสู้บอท ก็นะไอ้นี้ยังไงมีทอด้วย <laughs> อันนี้จำไม่ได้อ่านว่าอะไรวะ อันนี้ คารินะคุ้นๆไม่เหมือนเคยได้ยินแต่จำไม่ได้เฮ้ยคิดตรงนี้รู้แล้วอันนี้นี่หลายคนไม่เคยรู้ได้ยินผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรแต่ผมชอบมันนะ อารมณ์แบบมันโหดมากโพไซดอน อันนี้อะไรเนี่ย ช่างเถอะ <laughs> โอเคช่างมันปล่อยไปมันเป็นแค่บอทอย่าสนใจมาก เกมนี้ค่อนข้างจะนะ ป้าย ยี่แล้วเป็นลิง จุดที่ผมชอบที่สุดเกมนี้ ก็เรามันแล้วแต่เรานะถ้าเกิดเราอัพแบบอะไรวะ เราสามารถตั้งค่าได้ให้เราสามารถอัพ skill เองอัตโนมัติกับซื้อของให้เอง ตรงนี้แหละเลยเคยเปิดมาคือเล่นเลยไม่ต้องทำอะไรเดินตีเดินตีอย่างเดียว เห็นอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นเกม MOBA ที่เราเล่นในมุมมอง third person skill 1 2 3 4ตามนั้น มันจะเหมือนกับ MOBA แต่มันอีกรูปแบบหนึ่งมันก็ไม่ใช่ MOBA เลย ก็เสน่ห์อยู่ตรงเนี้ยมันแปลกๆแต่ก็ รับได้ แต่ว่าโดน บู ไม่โดน กับมันนี่ ไม่ได้เฟิร์สมาหา แอะแหลก นายอย่าไปอยู่คนเดียวมา จำ แวบเลย มันหลบข้างกำแพงได้ โอ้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  เอ๊ะ ทำไงต่อดีเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูแหลกอย่าพึ่งหนี ฟรัก กลับแล้วกลับแล้ว ตาม skill ไม่โดน คือ skill นี้แต่คือเกมนี้คือ skill ใส่คนนี่ยากมากเลยจะถอยแล้วไม่เอาไม่อยู่แล้วไม่นายอย่าไล่เรา ตัว G เป็น spell พิเศษนะวิ่ง นะกระโดดโลเต้นเป็นลิงไปเลยนะฮะแล้วก็เราเป็นลิงแล้วนี่ เป็นลิงจากเผ่ามายา เห็นไหมฮะ item ตรงมุมล่างขวานะซื้อให้เองแล้วนะ level up ก็อยู่ในฐานก็ up ได้แล้วก็ เกมนี้ชนะยังไงดัน creep ตีให้มันเข้าประตูของฝ่ายศัตรู ถ้าชนะถ้าเข้าหมด500 ตัวก็ชนะ จะบอกว่า creep นี้แม่งตีแรงกว่าฮีโร่อีก ตีเล่นเล่นไปแม่งเหลือครึ่งอ่ะ เหี้ยโหดมาก ไม่มีอะไรโหดเท่าที่เกมนี้นะหรือเปล่าไม่รู้ ก็นะเราดันดันไป ตราบใดถ้าเกิดเรายังไม่สู้คนหรือยังไม่มีใครให้เราไปสู้ก็ดันดันไป มีคนหนึ่งวิ่งเดินไปหาเพื่อนนะ ไปช่วยก่อนแล้วกัน ปล่อยคลิปดันไปเอง โอ้ไม่ถึง แล้วใครมันสร้างกำแพง บ้าปะเนี่ย ต่อยต่อยต่อยตบต่อยตบต่อยเราเป็นนี่ไม้กระทามาตีเล่น เวทตา นักเวทเหรอนักเวทนักเวท ขอบคุณมากครับปล่อยให้ผมเสีย skill ฟรีเลย บอทตรงนี้แหละ ดันง่ายหน่อยเล่นกับคนนี้ไม่ต้องพูด ทำไมเข้าใจว่าทำไมเราเล่นไม่ได้ถ้าเล่นได้ผมเล่นแล้ว โอ้ยนั่นไงอุ้ย skill ulti อลังการ วิ่งแล้ว แล้วศัตรูติดสถานะมึนงงแล้วก็ตีเราไม่ได้ครับแล้วก็วิ่งก่อน โอ้ ใช้ skill เป็นประโยชน์ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด โอ้ย สี่ห้าแม่งโหดมาก บอทแม่งดุมากดันถึงนี่เลยปัญหาคือบอทมันจะไม่เข้าไปข้างในเด็ดขาดนะครับ ปกติเป็นคนถ้ามี skill หน่อย เข้าไป kill แล้ว มันอยู่กับบอทก็สบายใจได้นิดนึง เนี่ย skill เราแบบมีโอกาสหันทางอื่นได้ กดค้างไว้ถ้าเกิดว่า skill เรามันยังไม่ลง เหนือค่า2อ่ะ มันตีเรากระจายไง ถ้าเกิดตัวเรายังไม่ลงพื้นอ่ะเราสามารถหันหน้าหนีได้ จุ๊บ เยี่ยมได้แล้ว กระโดดกับกันคอโจโจโอ้คือ นักเวทแล้วนักเวทแล้วนักเวท นักเวทนักเวทไอสัตว์ไม่ได้ ว้ายตายแล้วไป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 แล้ว เราอย่าพยายามตายมากเดี๋ยว ตังเยอะยิ่งเราเล่นกับบอทตายบ่อยๆยิ่งไม่ดี อายคน เพราะบอทนี่มันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายก็แค่แบบ มันทำได้มันทำหมดอ้าวเฮ้ยครั้งแรกที่เราเห็นมันวิ่งเข้ามา สงสัย skill มันดึงตัวแล้ว โอ้ยเจ็บ ลาดไม่ทันกำ กระโดดลงหัว โอ้ยไอ้บ้าฮ่าฮ่าฮ่า แล้วกูเปิด skill ทำไมวะ แล้วเปิดท่านั้นทำเชี่ยอะไรมันจะหนีอยู่นอกวง อันตโป exit เร็วๆ เราไม่ได้สนใจคิวแล้วไม่ใช่ไม่สนใจคิวไม่ได้ คิวไม่ได้ก็ไม่เอาอะ มานาหมดมีอันนี้ มีสเปลเพิ่มมานาน กระโดดเหยียบหัว ขอบคุณมากครับไม่ได้ตลอดเลยพวกมึงโหดไปไหนวะครับ โอ้ย อีอันตีโพไซดอน โอ้โห40 วิ แม่จอย มึงครับมึงโหดไปแล้ว โจะโจะโจะล่วงปุ้มไม่ตาย เฟี้ยวเฟี้ยวหนัก skill นี่แบบ ได้ข่าวมีวินวอล
They fought well.
อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ยอมกลับเปรี้ยว หิวหิวป้อมยิงล่วง หิวนะฮะ นี่เป็นตัวอย่างอ้าวเฮ้ย เอาจริง ตายหมดทีม เฮ้ยคีรู้สึกจะหลุดนะเนี่ยแบบไม่เดินเลย
Minions have reached your portal.
แต่ทางบอทมันก็แบบถ้าเกิดทีมคนหลุดไปคนหนึ่งมันก็ไม่เล่นหนึ่งตัวนะ โคเสมอภาคอะ เนี่ยกูเสีย skill ฟรีไปกี่อันแล้วเฟลอเฮ้ยไม่พวกแกมันโหดร้าย เฮียโคตรโหดร้าย บอทมันเกิดเร็วมากแบบกูเพิ่งฆ่าหมดเลยไอ้เหี้ย นี่ก็ตามฉบับนาคีป่า แต่จุดที่แบบคนตีที่สุดคือเราตีแล้วมันให้มันสะท้อนแบบไม่มันตันอะประมาณ10ตันได้ โอ้ยเฮียแหลกอะไรฟะ โอ้ยตาย ทำไมตูเกิดนานอย่างวะเนี่ย ไปเลยมีดควงมีดควง นี่แหละเทพซ่าสุด อ๋อหิวหิวเอาหิวหิว อ้าวดัน โอ้ เอา10 วิไม่ต้องพูดถึงรอนอนรอเลย นี่เล่นแค่8 นาทีดันเองเกือบหมดบ้านเลย แล้วก็จุดที่สำคัญของพวกสายยิงไกลนะก็คือ เล็งยังไงก็ได้แต่ธนูมันจะไม่ติดตาม ถ้าเกิดเห็นศัตรูวิ่งต้องเล็งด้านหน้ามัน เราวิ่งไปชนนะ ประมาณนี้ นี่โหด มันจะโหดไปไหนไม่รู้ เย่เย่จะชนะแล้ว8 นาทีเย่5 นาทีโอเค พวกแคมป์พวกนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่มานาไม่เอา damage จัดเลย บอกแล้วเรามีลิงเรามีลิง ว่า damage ลูมเก็บลูม โอ้ คือ กระโดด ตบหน้า เอ้าเหี้ยกำลืม ไม่สนใจไปด้วยขอบคุณ วาร์ปแม่งตรงนั้นเลย โอ้ โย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 
Killing spree.
ยอดโดดดักหน้า triple kill โอ้ย ตัน ถอยถอยเลย เอ็กริดไป เราจะไม่หิวมาก เรากินเพิ่งกินข้าว เราอย่าเพิ่งหิวนะเปลืองข้าว ไอ้เฮียมันจะโหดไปไหน โอ้ มึงไม่ฆ่าหมดทีมเลยวะ อย่ามาออกันแถวนี้เราล้านอย่างเดียว ด้วยการตีด้วยความสามารถที่เยอะของเรา โอ้ เราครับ นั่นแดดสกิลใช่ไหม โอเคใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้เสียงโห่มาเรื่อยๆนะฮะแม่กำลังยินดีกับชัยชนะของทีมเรานะ เหมือนกับกูนั่งดูสงครามกรุงทรอยอะไรอย่างนั้น มันจะเปิด skill ตรงนี้ทำไมนะ ก็ใช้ได้นะแม่ชนะแล้วเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยเขาเรียกง่ายๆเก่งกับบอทนะฮะกำโทษ มันเป็นความสามารถพิเศษที่คนเขาเรียกกันว่าเก่งกับบอทนะฮะ ประเด็นไม่ใช่หรอกเราเล่นกับคนไม่ได้ไม่รู้เป็นไร ได้ตังค์น้อยมากอ่ะ25โอ้ มีโลตั้ง5,000ไม่ย้อยกำ ดูอีกทีดิ แม่งล็อกมาก อ๋อรอ7 นาทีนะฮะ โอเคงั้นเอาไปว่าจบคลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวถ้าเล่นได้เดี๋ยวก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง บาย